สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดไม่หย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมควบคู่ขนานมากับตอนนี้เออประชาชนแห่เอื้อมไม่หยุดยั้งถามเอื้อมอะไรจ้าเอื้อมปมนายกแปดปีอะไรทำนองนี้นะครับตอนนี้ก็คาราคาซังอยู่ว่าเอ๊ะเออมันจะเริ่มนับที่มันเป็นนายกตั้งแต่ปีห้าเจ็ดปีหกศูนย์หรือว่าปีหกสองนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดออกมาว่าเป็นปีห้าเจ็ดนั้นมันก็จะพ้นการเป็นนายกในวัยนี้นะเนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมติออกมาปีหกสองมันก็จะอยู่ได้ถึงหกแปดนะครับแต่ถ้าเกิดออกมาเอ้ยไม่ใช่ถ้าหกสองนั้นมันจะอยู่ได้ถึงปีเจ็ดสิบนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดออกมาว่าดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีหกสิบนี้ก็จะอยู่ได้อีกสองปีตามที่ประวิตรมันเคยบอกนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ตอนนี้มีการสำรวจโพลครับท่านโดยไทยรัฐส่งเข้าประกวดสรุปผลเสียงประชาชนร้อยละ เก้าสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด โหวตไม่ควรให้ประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกเกินแปดปีนะครับท่านผู้ชมอ่าก็เอาง่ายๆครับท่านโอ้สำรวจจากการโหวตทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกสิบสาม ครั้งปรากฏว่าครั้งที่สองพบว่าเนี่ย เก้าสิบสามจุดหนึ่งแปด เอ้ย หนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โหวตให้ประยุทธ์เนี่ยไม่ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อนะครับท่านผู้ชมส่วนทางด้านสนับสนุนนะทำไมมันน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวนี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านรู้สึกว่าจะเป็นหลักหน่วยเองนะเนี่ยก็เป็นที่น่าทุเรศสิ้นดีหรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านโดย สามแสน เสียงที่มีคุณภาพตอนนี้ของนายเสรีนั้นจะมีอยู่หรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมช่างมันไปก่อนแต่ตอนนี้ สามแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสิบเอ็ด โหวตนะครับท่านผู้ชมหรือคิดเป็น เก้าสิบสามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าประยุทธ์เนี่ยไม่ควรดำรงตำแหน่งนายกเกินแปดปีส่วน สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง โหวตนี้หรือคิดเป็นร้อยละอู้น้อยเหลือเกิน หกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าประยุทธ์ควรดำรงตำแหน่งนายกเกินแปดปีอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นฉันทามติหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจโดยนลาดไม่ไปไล่ก็ไม่ลงนะครับท่านผู้ชมลอยตุ้มๆต่อมต่องงงๆอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านโดยตอนนี้กระแสไล่นั้นมาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางประยุทธ์ก็บอกว่าตอนนี้มันงดจ้อมาประมาณเกือบจะหนึ่งเดือนแล้วอะไรทำนองนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับท่านผู้ชมทุกครั้งที่นี่มันออกมาพูดหรืออะไรทำนองนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องทุกทีเลยเว้ยเฮ้ยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรก็เป็นที่น่าติดตามหรือไม่ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆหลังจากจตุพรพรหมพันธ์ได้บอกชัชชาติไม่ต้องห่วงนะเนี่ยที่มาลานคนเมืองนั้นไม่มีการพักแรมค้างแรมที่ลานคนเมืองแน่นอนถามแล้วจะไปค้างแรมที่ไหนจ้าบอกว่าจะมุ่งหน้าสู่ทำเนียบนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ยินคำนี้เว้ยเฮ้ยคอนเทนเนอร์ก็มาแล้วครับท่านรอบนี้ไม่รู้ว่าจะมาแล้วจะมารอเกอร์หรือเปล่าหลังสอนอนางเลิ้งเตรียมปิดถนนแล้วก็รับม็อบไล่ประยุทธ์นะครับปมแปดปีอะไรทำนองนี้ก็เป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านรอบทำเนียบจราจรยังคล่องตัวหลังสอนอนางเลิ้งประกาศเตรียมปิดถนนรับม็อบไล่ประยุทธ์แปดปีนะครับเจ้าหน้าที่เตรียมตู้คอนเทนเนอร์รอไว้แล้วด้านเลขาธิการสมชปัดตอบอะไรทำนองนี้อ๋อก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ทำเนียบนั้นจะกลายเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมกูว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านโดยจะหาคนที่มันดีๆกว่าประยุทธ์นี้มันไม่มีแล้วหรือว่าประเทศนี้ไม่มีเขียนในข่าวนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆตอนนี้มีอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยไอ้โบ้เสกสกลไว้เฮ้ยก้าวอย่ากดดันกันมากเกินไปนะเนี่ยโดยโว พร้อมปลุกคนหนุนไอ้คนหนุนประยุทธ์ออกมาต่อสู้แล้วก็เตือนปริญญาเทวานฤมิตกุลแล้วก็ฝ่ายค้านให้หยุดปั่นกระแสอะไรทำนองนี้โดยใจความบางช่วงบางตอนนั้นบอกว่าอย่าให้ทนไม่ไหวนะถามมึงทนไม่ไหวแล้วจะเป็นอย่างไรวะหายสอบตกสอสอไม่ใช่โอ้ยมันยังไม่มีก็ได้ออกมาทำการฉาโพนะครับท่านผู้ชมโดยไอ้โบ้เสกสกลไว้เฮ้ยคนหลายนายหรือเปล่าไม่แน่ใจงัดอีกโพซัดหน้าแก๊งปริญญาเทวานฤมิตกุลเตือนอย่าบีบให้กองหนุนประยุทธ์ต้องออกมาสู้เฮ้ยออกมาสิเว้ยเฮ้ยอยากจะเห็นชิบหายเลยเนี่ยแต่ก่อนเห็นแล้วทีนึงนะครับท่านผู้ชมตอนเอ็มนัตตี้นั้นโอ้โหเป็นเหมือนกับว่าเป็นหย่อมๆเลยนะครับท่านผู้ชมถามฝนฟ้ากระจายเป็นหย่อมๆเป็นกระจุกหรือเปล่าบอกไม่ใช่ครับท่านแต่น่าจะเป็นกระจุกหมออ้อยหรือเปล่านั้นช่างมันไปก่อนก็เป็นที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยไอโบ้เนี่ยหลังจากที่มีผลโพลออกมาแล้วนี้ไอโบ้ครับท่านได้ทำการยกความคิดเห็นของท็อปนิวโหวตนะครับท่านผู้ชมที่สำรวจความคิดเห็นประชาชนพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเก้าร้อยละเก้าสิบเก้าครับท่านอยากให้ประยุทธ์เป็นนายกต่อนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีไว้เฮ้ยแล้วควรเป็นนายกต่อไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำตัดสินกรณีการดำรงตำแหน่งแปดปีอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมก็มีการซัดโพอย่างงู้นอย่างนี้ครับท่านโดยไอ้โบ้ฝากไปถึงบรรดาฝ่ายการเมืองฝ่ายค้านหรือวิชาการอะไรนี้โดยอย่าลืมว่าประชาชนที่สนับสนุนประยุทธ์นี้มีเป็นหย่อมๆใช่ไหมวะอ๋อยังมีมากมายเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยใครเป็นสาวกประยุทธ์เนี่ยเป็น เอฟ ซี ประยุทธ์เสนอหน้าเสนอตัวมาหน่อยนะเนี่ยอยากจะเห็นถามทำไมอยากจะเห็นอยากจะรู้ว่ามันมีเยอะแค่ไหนเว้ยเฮ้ยโดยยังมีมากมายเต็มบ้านเต็มเมืองตนปลุกระดมพี่น้องประชาชนออกมาเดินถนนขับไล่นักวิชาการและนักการเมืองชัวร์ๆเหล่านี้บ้างอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ในขณะที่โวว่าจะเอาคนประมาณสามล้านคนห้าล้านคนที่เป็นอดีตเสื้อแดงหางแถวอะไรทำนองนี้นั่นเนี่ยตามที่ประชาชนบอกกันมาแล้วมันเป็นยังไงในขณะที่ช่อง YouTube ตอนนี้มีช่องของดรเสกสถุนเอ้ไม่ใช่โอ้ยโทษโทษเสกสกลแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคนติดตามมันเยอะเหลือเกินถามเยอะนะมันเท่าไหร่โอ้ประมาณเก้าร้อยแปดสิบกว่าคนหรือว่าเก้าร้อยสิบสองคนไม่รู้นะครับท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูเมื่อหกเดือนก่อนนี้ยอดวิวอยู่ประมาณหลักสิบสามครับท่านมากสุดก็ประมาณหลักร้อยนะครับท่านผู้ชมมากเอ้ยน้อยกว่านั้นก็ไม่มีการดูเลยในขณะช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานี้ก็เล่นอิดวีข้ามมันไปก่อนครับท่านอาปากอย่างไรให้เสยงปากสกปรกปากนี้ก็น่าจะเป็นข่าวแบบนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาที่โจนูโวดาราสลิมลอดช่องกันก่อนครับท่านถามเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องที่บอกว่าชัชชาติเนี่ยอะไรน้ำท่วมรถติดอยู่เลยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนั้นไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอันนั้นโจนูโวมันโดนเฟซปลอมอะไรต่างๆนานาแล้วมันเป็นยังไงก็โดนทัวร์ลงยับไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมแม้โจนูโวจะบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผู้ว่าชัชชาตินะเนี่ยแล้วก็ได้เอา Facebook จริงเข้าไปตอบ Facebook ปลอมนะครับท่านผู้ชมที่โดนโดนปลอมเพจนั้นสรุปก็คือโดนบล็อกไว้เฮ้ยประชาชนทั้งหลายต่างนึกว่าเฟซจริงนั้นคือเฟซปลอมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆโจนูโวงานเข้าไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยร้อง ดี อี เอส อีกแล้วโดนปลอม Facebook สร้างความเข้าใจผิดล่าสุดเปิดใหม่มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เมื่อกี้ผมเข้าไปเช็คเขียนว่าโจนูโวนี้อุ้ยมีตั้ง ร้อยสามสิบสี่ คนติดตามมีตั้งหกร้อยกว่าคนติดตามอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสรุปว่าตอนนี้เพจปลุกผีมาอีกแล้วครับท่านแต่ว่าไม่ใช่ผีสลิ่มนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าใครเหมือนกันก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีหลังจากโจนูโวเดินทางเข้าร้องกระทรวง ดี อี เอส นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันเก่านั้นที่เฟซปลอมนั้นก็ได้โดนระงับโดนปิดกั้นอะไรไปแล้วนั้นแล้วมันยังไงวะอ่าก็โดนเปิดใหม่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมและล่าสุดตอนนี้เมื่อกี้เข้าไปส่องมาครับท่านรู้สึกว่าจะมีเพิ่มมาประมาณ สามสี่ account นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็ต้อง let it be ข้ามมันไปก่อนส่วนตอนนี้หลังจากที่โบออกมาก้าวอะไรนะก็ช่างมันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่านายเสรีวงษ์มณฑานี้นักการตลาดก็ไม่รู้ว่าการตลาดสดหรือว่าการตลาดอะไรนะครับท่านผู้ชมหลุดมาจากสมัยสงครามเย็นหรือเปล่านั้นไม่มีรายงานเรื่องนี้ได้ออกมาแซะอย่างงู้นได้ออกมาแซะอย่างนี้บอกว่าไอ้กองอวยก็อวยจนหน้าหมันไส้อะไรนั้นนะครับก็ก็ได้มีบรรดาเพื่อนบ้านผมนะเนี่ยได้เข้ามาถามบอกน้องถามมีอะไรพี่บอกเนี่ยเสรีมันที่มันบอกว่าคนอื่นอวยอย่างงู้นคนนู้นอวยอย่างนี้อวยจนจะเสียคนนี้ถามหน่อยเถอะถามอะไรใช่ตัวมันเองหรือเปล่านะเนี่ยที่อวยถามอวยใครวะอ๋ออวยประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมโดยเสรีเว้ยเฮ้ยฉากนักการเมืองบางพรรคมองไม่เห็นผลงานประยุทธ์แล้วก็ยอมโกหกเพื่อชิงอำนาจนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่ายอมโกหกเพื่อชิงอำนาจนี้มันจะหมายถึงขอเวลาอีกไม่นานตามสันดานอีกแป๊บเดียวอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั่นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมไอ้หอกนี้ก็ยังคงอ้าปากอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยสำหรับด็อกเตอร์อ้าปากนี้ไม่ใช่นายเสรีครับท่านก็บอกว่าเขาไม่เห็นผลงานประยุทธ์แก้ไขปัญหาอะไรบ้างเขาไม่เห็นหรือว่าประยุทธ์เนี่ยพัฒนาอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมโดยพัฒนาอะไรบ้างนั้นไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยแต่ว่าพัฒนาทางสมองนั้นรู้สึกว่าตอนนี้จะมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อช่วงนาตาปีนั้นได้ประกาศก้าวเองครับท่านอ้างอิงจากเจ้าตัวนะครับท่านผู้ชมบอกว่าผมนี่ฉลาดไหมไม่มีนะเนี่ยแต่บอกว่าผมนั้นมีมันสมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั้นบอกว่าโอ้ทำไมมันน้อยกว่าลิงชิมแปนซีนะเนี่ยมันมีอันนั้นมันมีหลายล้านเซลล์กว่าเออประยุทธ์ไม่ยอมเว้ยเฮ้ยไม่ยอมแล้วเป็นอย่างไรก็ได้ออกมาแถลงแก้ข่าวนะครับท่านผู้ชมในศึกการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบก่อนที่หลอกให้พวกพรรคเล็กนั้นยกมือครับท่านในการสนับสนุนเพื่อแลกกับโหวตหารห้าร้อยในการเลือกตั้งสุดท้ายพรรคเล็กต่างๆนานาปัดเศษลอดช่องก็โดนหักหลังไปบอกว่าผมไม่ใช่มี แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ตอนนั้นผมพูดผิดแล้วมึงมีเท่าไหร่ แปดแสนสี่หมื่น ล้านเซลล์นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องไปแบบทะลุเพดานกันเลยทีเดียวนะครับท่านอ่าก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรขณะที่นายเสรีก็ยังอวยไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติประยุทธ์ยังอยู่ได้นานต่อไปแล้วมันจะเกิดอะไรแล้วมันก็จะเกิดผลงานเยอะแยะนั่นเนี่ยส่งผลให้ฝ่ายตรงข้ามซึ่งเป็นพวกพรรคฝ่ายค้านอะไรนั้นอาจที่จะไม่ได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกอะไรทำนองนี้เพราะว่าความนิยมของประยุทธ์มันจะเยอะแยะเกินไปนะครับท่านผู้ชมผมกับพ่อนั่งฟังได้ประมาณสามนาทีครึ่งครับท่านหัวเราะกันแทบฟันร่วงฟันหลุดนะครับท่านผู้ชมสไลด์หอกนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีส่วนเมื่อวานนี้ก็เสนอหน้าเว้ยเฮ้ยหลังจากพระพยอมได้ออกมาบอกว่า ค่าไฟขึ้นนี่มันเกี่ยวอะไรกับอริยสัจสี่นะครับสำหรับพระพยอมยังงงเว้ยเฮ้ยแต่เสรีมาแล้วเว้ยเฮ้ยพระสะดุ้งโดยเสรีอบรมอริยสัจสี่แล้วก็บอกอย่างงู้นบอกอย่างนี้นะเนี่ยแล้วก็ลงท้ายว่าดีแล้วที่ไม่ได้เชียร์ลุงตู่โอ้ยเรียกไม่ถนัดเว้ยเฮ้ยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ดีแล้วที่ไม่ได้เชียร์ประยุทธ์มันจะได้อยู่เป็นนายกอีกนานๆอย่าเปลี่ยนใจมาเชียร์หล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นบุคคลที่ออกมาพระสะดุ้งนะครับเห็นมันพาดหัวแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็เป็นสถานการณ์ที่ยุ่งเหยิงไม่หยุดยั้งโดยตอนนี้สาวกลอดช่องของประยุทธ์นั้นทั้งสวบางตัวนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยมันต้องเริ่มนับปมวาระแปดปีที่ปีหกสองอะไรทำนองนี้บางคนนะครับที่ไม่ใช่สวอะไรพวกนี้ก็บอกว่าต้องเริ่มนับปีห้าเจ็ดบ้างต้องเริ่มนับปีหกสิบบ้างในขณะที่ประยุทธ์นั้นมันยังไม่รู้ตัวนะครับท่านผู้ชมว่ามันนั้นเป็นนายกมานานเท่าไหร่โดยได้มีบางคนนั้นเนี่ยตั้งคำถามบอกว่าตอนที่ประยุทธ์มันยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้ามานั้นตอนนั้นก็ถือเป็นกบฏนั้นเนี่ยหลังจากที่มีการโปรดเกล้านั้นก็ไม่ได้เป็นกบฏแล้วอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วถามมันเกี่ยวอะไรอ่าแล้วมันก็ยังอ้างนะครับว่ามันนั้นเป็นอะไรว่านายกอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วลีเด็ดเลยลองมาไล่ดูสิอะไรประมาณนี้ส่งผลให้ตอนนี้จตุพรพรหมพันธ์เริ่มจะเดินหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยรับงานมาหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ผมก็บอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับจตุพรอะไรพวกนี้โดยจะเป็นการเมืองมากเกินไปหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมได้ไปร่วมกับสลิมลอดช่องถามใครจ้าจตุพรกับไอ้นกเขานะครับท่านผู้ชมใครละวะนิติธรล้ำเหลือเหลือมลากอะไรสักอย่างนี้แต่ว่านกเขาที่ว่านี้ไม่ใช่จุกกลู่หยี่หิ้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง let it be ข้ามผ่านไปก่อนโดยอ้อยังไม่จบโดยนายจตุพรได้ออกบอกมาว่าทำไมคนไทยมีความอดทนสูงแบบนี้โดยถ้าเกิดอยากจะอยู่โดยมีนายกเป็นประยุทธ์แบบนี้ก็ไม่ต้องออกมาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเออไอ้นี่มันพูดเหมือนกับว่าหาตีหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านสำหรับจตุพรนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยป้าผัวลุงบอกออกมาครับท่านอ่าก็ต้อง let it be ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเออตอนนี้รู้สึกว่าบรรดาประชาชนนั้นจะเริ่มมองว่าเฮ้ยจตุพรมีถามมีอะไรมีภาษีพอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เริ่มจะเปลี่ยนไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยเปิดเซฟนะครับอดีตสสประชาธิปัตย์วีระชัยอู้ฟู่แปดร้อยเก้าสิบล้านที่ดินหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้านอ่าแล้วก็รายได้ต่อปีเจ็ดสิบห้าล้านนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเป็นอย่างไรอ่าควบคู่ขนานมากับเอปารีนาหลังจากที่ทำฟาร์มไก่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ไก่สองตัวตามที่ประยุทธ์มันบอกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าทำฟาร์มไก่เว้ยเฮ้ยแล้วก็ปปชเออเอ้ยแล้วก็ได้โดนยึดฟาร์มไปนะครับท่านผู้ชมเขาสวนฟาร์มตอนนี้เขาก็ไม่สวนฟาร์มอีกแล้วโดยปปชก็ได้ทำการเปิดเซฟเอปารีนาหลังพ้นสสโดนศาลตะเพิดตัดสิทธิ์การเลือกตั้งตลอดชีวิตรวย หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านอ่าแล้วก็ไม่มีที่ดินภปทห้าแล้วก็ฟาร์มเลี้ยงไก่แล้วนะครับถามหายไปไหนล่ะเนี่ยโดนยึดไปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรครับท่านโดยไม่มีที่ดินภปทห้าฟาร์มเลี้ยงไก่แล้วแต่เลี้ยงควายเอ้ไม่ใช่โอ้ยโทษโทษแต่เลี้ยงวัวห้าสิบตัวครับท่านทำรายได้ปีละแสนเอ้ยทำรายได้ปีละแสนนี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยมันเลี้ยงวัวห้าสิบตัวแล้วก็มีรถเก้าคันนะครับท่านผู้ชมก็ช่างมันไปก่อนดีกว่าเว้ยเฮ้ยก็เป็นจุดจบนะครับไม่รู้ว่าตายสงบจบอย่างสวยหรือเปล่านั้นไม่มีนะเนี่ยก็เลยดิบีข้ามผ่านไปก่อนก็อันนี้เป็นคู่หูของศิระเจนจาคะเฮ้ยเอ้ยศิระเป็นอย่างไรบ้างโดยถ้าเกิดสมมติประยุทธ์ไม่โดนปมแปดปีนี้ศิระอาจจะน้อยใจนะเว้ยเฮ้ยถามมันน้อยใจยังไงวะอ่าก็เพราะว่าคดีความของศิระที่เคยเข้าไปติดหลางนั้นมีออกมาเมื่อปีสองห้าสามแปดนะครับท่านผู้ชมรัฐธรรมนูญฉบับนี้นั้นจะตีไปย้อนหลังได้หรือไม่นั้นในกรณีของศิระเจนจาคะได้ครับท่านแต่ประยุทธ์นี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประยุทธ์งดปากนะครับท่านผู้ชมหุบปากหุบคำครึ่งเดือนแล้วโดยปมร้อนวาระแปดปีประยุทธ์แค่โบกมือด้านโฆษกยืนยันไม่อยู่เหนือกฎหมายนะครับท่านผู้ชมโดยไม่อยู่เหนือกฎหมายจริงครับท่านแต่ว่ายึดอำนาจเข้ามานะครับท่านผู้ชมถามยึดอำนาจเข้ามานี่เหนือกฎหมายไหมมันยิ่งกว่านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญครับท่านล้มล้างการปกครองเป็นกบฏนะครับท่านผู้ชมอันนี้ได้มีสสท่านหนึ่งนะเนี่ยได้ออกมาพูดเมื่อวานผมก็จำก็มาพูดนะจากสวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเราต้องติดตามสถานการณ์อีกทีถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยครับท่านก็ไม่ที่จับตามองเนี่ยว่าประยุทธ์นี้เมื่อไหร่มันจะพอนะครับท่านผู้ชมในขณะที่บ้านเมืองนั้นกำลังเออเริ่มสัญญาณแห่งความชิบหายเริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีแล้วหรือไม่นั้นผมก็บอกว่าอย่านะอย่านะถามอย่าอะไรบอกมึงออกไปได้แล้วอย่าอยู่เกินแปดปีเวเนี่ยไม่ใช่อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้มันออกมาจากใจนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปถามไม่รู้เพราะอะไรไม่รู้เพราะกำลังเลื่อนหาข่าวอยู่ครับท่านมันก็วุ่นวายลุงตุงนางสังขยาส่วนเมื่อวานนี้ครับท่านหลังจากที่ดาราสลิ่มลอดช่องนั้นโดนย้อนประวัตินะครับท่านผู้ชมย้อนวีรกรรมหลังจากที่โดนแบนโดยเริ่มมาจากอามาออนภานั้นเนี่ยได้บอกให้ม็อบราษฎรในต่างๆนานานี้ที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นั้นให้ไปนอนแหกอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชมแล้วหลังจากนั้นก็โดนแบนด้วยเฮ้ยมาตีกระแสแบนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแบนดาราสลิ่มแบนม้าออนภาอะไรพวกนี้ส่งผลให้ต้องยุติรายการ หกเจ็ด รายการครับท่านไปทำอะไร ไปขายข้าวหมกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในขณะช่วงนั้นเมียประวัติรัตน์ครับท่านผู้กระดีกระดาควบคู่กับท็อปดารณีนุชบนเวทีสลิ่มกบปสนั้นโดยได้มีการทำเป็นเต้นไปเต้นมาอ่านอิติปิโสอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมระหว่างที่หนุ่มกรรชัยกำลังชี้แจงอยู่ว่าม้าออนภาไม่ได้มาจัดรายการแล้วนะเมียประวัติรัตน์หน้าอยู่แบบเนี้ย โอ้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะก็ท่านผู้ชมทำหน้าทำตาเศร้าโศกสุดท้ายตอนนี้ก็ยังคงไม่ได้กลับมาครับท่านก็ต้องติดตามอีกทีว่าดาราสลิ่มลอดช่องนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปทางด้านท็อปดารณีนุชก็ได้ออกมาบอกว่าได้ออกมาตั้งคำถามเมื่อหลายเดือนก่อนว่าประเทศชิบหายอย่างไรนะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตก็แห่ตอบไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบอกว่าเนี่ยพวกมึงดูไม่ออกกันจริงๆหรืออะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้อ่าสวป้องประยุทธ์มาแล้วครับท่านหลังจากที่สื่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าประยุทธ์นั้นถูกลอยแพจากสสพลังประชารัฐอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดนฝ่ายค้านลุมอย่างงู้นโดนเสรีพิสุทธิ์ตะเพิดอย่างนี้นะเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน เซลล์นั่นน้อยกว่าลิงอะไรทำนองนี้ว่าไม่มีใครลุกขึ้นมาปกป้องนะครับท่านผู้ชมสวนทางกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับท่านเจ้าของท่าเดินเต้นนกเอี้ยงในตำนานนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเป็นไมไอ้ไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันอะไรที่จะเอาไปใช้ได้หรือเปล่านะเนี่ยเดินแต่ละทีแม่มึงไอ้กูลุ้นถามลุ้นทำไมลุ้นว่าเมื่อไหร่มันจะเดินมาถึงนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการออกมาบอกว่าเนี่ยประยุทธ์อาจจะอยู่อีกสองปีอะไรทำนองนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรในขณะที่ตอนนี้ป้องรัวๆเว้ยเฮ้ยสำหรับไอ้พวกสวนะครับท่านประยุทธ์ครบแปดปีเริ่มนับจากมิถุนาปีหกสองแล้วก็เบรกม็อบต่างๆอย่ารีบลงถนนให้รอศาลตัดสินนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่ากรณีของประยุทธ์นี้จะเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแล้วก็ได้มีหลายๆกลุ่มนั้นเนี่ยตอนนี้ได้เรียกร้องให้บรรดาลอดช่องสลิ่มครับท่านทั้งต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมถามเรียกร้องเพื่ออะไรเรียกร้องบอกว่าไหนๆมึงเรียกเข้ามาแล้วนะเนี่ยช่วยมันเอากลับไปด้วยได้ไหมถามเอาใครกลับวะเอาประยุทธ์กลับไปด้วยนะครับท่านผู้ชมมันจะได้หรือไม่นั้นไม่แน่ใจในขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณตอนนี้ไม่รู้ว่ากระบาลหายหัวไปไหนนะครับท่านผู้ชมตอนสมัยยิ่งลักษณ์เมื่อปีห้าสี่นั้นโดยเปิดตัวสี่สิบแปดวันนะครับท่านผู้ชมณัฐวุฒิใสเกลือขึ้นปราศัยก่อนที่ใจนั้นทุกดอกเลยนะครับท่านแล้วยังไงสี่สิบแปดวันได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้เทือกนั้นบอกว่าถ้าเกิดแพ้มันจะมีขุดรูอยู่แล้วสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าออกจากรูมาหรือยังนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นที่แน่นอนอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวว่าเพื่อไทยนั้นส่งยังไงก็ชนะนะครับท่านผู้ชมแม้ว่ากติกานั้นจะตั้งมาแบบที่ทำให้เพื่อไทยเสียเปรียบอะไรทำนองนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปส่วนไอ้โบ้เสกสกลก็บอกว่าเนี่ยกองหนุนคนพลเอกประยุทธ์เยอะนะเนี่ยจะทำให้ทนไม่ไหวต้องออกมาเดินนะไอ้เราก็ท้าเลยว่าเฮ้ยอยากจะเห็นอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าจะมีอยู่เออกี่มากน้อยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ let it be ข้ามมันไปก่อนจึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม